ไอ้หนุ่มคนซื่อ ที่หลงรักสาวรำพึง ติดตามไปด้วยดาวตลกคุณประจวบจัมโบ้ รับบทบาทเป็นอะไรนั้นติดตามชมในท้องเรื่องตายก่อนแต่งนะครับ
บุญไม่เชิดเกิดเสียชา ตกอยู่ในทาสความทุกข์ ไม่ผ่องใส ไร้ความสุข
ครับ
มีแต่ความทุกข์ ทนท้อ เหมือนถูกสาป
เป็นไง
จากอสูร จึงไร้ตระกูล เหล่ากอง
ชีวิตเราเป็นแบบนี้คนจนนะ ใช่
ขอบคุณครับพี่
ผมเกิดมา ว่ายากจน
ใช่พี่
บ้านฉันอยู่ตำบล หนองไข่
น้องไข่
ติดกับอำเภอแม่สองใบ จังหวัดหรือก็ใหญ่ ยาวย้อย
แปลกๆก็เกิน
มีนายอำเภอเขาชื่อนายปัน
ทำไม ในปั่น
ว่าส่วนกำนันเขาชื่อนายปลุก
ในปลูกด้วย
ผู้ใหญ่บ้านชื่อนายลุก
โอ้โห
แม้แถมไม่รู้ ชื่อไอ้หอย
ห้อยด้วยเหรอ
มีทั้งลุงเปียกว่าลุงปาน อีกทั้งลูกหลานไม่เยอะแยะ แหมมีทั้งยายเปียกยายแฉะ มีกระทั่งทิศแปะว่าทิศปล่อย บ้านเราอยู่อำเภอ ลูปู
ทำไมเหรอพี่
ตำบลหนองลูตูดลอย นี่เฮ้ยเดี๋ยว
ผ้าก็ได้
ตูดกูจะเต็มกล้องหรือไม่วะ แล้วแค่ถ่ายรูปนะ กูตายแล้วไง
ทุกวันนี้นะเนี่ยหมานเป็นคนจนพี่
ตูดเต็มกล้องเลย